ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับมีให้กันถึง 5 คู่นะครับไปกันทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับดิวิชั่น1ของนอร์เวย์นะครับ ทิปปิลิแกนของนอร์เวย์วันนี้นะครับ5คู่ประกอบไปด้วยครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของคริสเตนซุนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวสตอมคู่ 2 เป็นฮาคามครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนะครับ คู่ 3 อาเลซุนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตอมกอสเซตนะครับคู่ที่4ชัฟบอก08ครับเจอกับซันเดฟยอร์ดนะครับคู่สุดท้ายครับตี 1นะครับไวกิ้ง FK ครับ เปิดบ้านรับการเยือนของยักษ์ใหญ่ของนอร์เวย์อีกทีมหนึ่งอย่างโรเซนบอกนะครับ5คู่วันนี้ครับอ่านแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนครับเอเชียนแฮนดี้แคปนะครับเป็นทางด้านของทีมเยือนจ่าฝูงนะครับลิวสตอมเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับคู่ 2 เป็นทางด้านของโมครับรองจ่าฝูงนะครับถ้าชนะนั้นนี้มีความหมายอย่างแน่นอนครับขึ้นไปเทียบเคียงคะแนนเท่ากันกับลิวสตอมครับ ต่อที่ครึ่งควบลูกเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของทีมเยือนอย่างโมนะครับคู่ที่3ครับเป็นอาเลซนครับเปิดราคาที่ราคาเสมอนะครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับสำหรับราคานี้อันดับ 8 เจอกับอันดับ 4 ครับบ้านของอาเลซุนจะปล่อยให้พลาดหรือไม่นะครับคู่ที่ 4 ครับเป็นชาร์ปบอก08ครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับกับซานเดสยอร์ดนะครับคู่สุดท้ายครับไวกิ้ง FK ครับยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับอันดับที่ 3 ของลีกเปิดบ้านรับการเยือนงานหนักนะครับของโรเซนบอกเลยนะครับสำหรับคู่สุดท้ายนะครับครบ 5 คู่เลยนะครับทางด้านของเอเชียนแฮนดี้แคปวันนี้อันแน่นจะเต็มอีกเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนครับ คู่แรกไปเริ่มกันที่คริสเตนซุนครับเปิดบ้านรับการเยือนของลิวสตอมนะครับคู่นี้เตะกัน 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับที่คริสเตนซุนสตาดิองนะครับอุณหภูมิ 14 องศาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็มีอุปสรรคครับทางด้านของฝนฟ้าอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับคู่แรกของเราครับ คู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับวิเคราะห์ไว้ให้ทางด้านของทีมเยือนนะครับ ชนะขาดถึง3-0ครับแต่ไปดูทางด้านของสถิติที่พบกันมา 6 นัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของคริสเตนซุนชนะได้ถึง 3 นัดนะครับเสมอกัน 2 นัดลิวสตอมครับชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับกับคริสเตนซุนเรียกกันว่าเป็นบอลแพ้ทางกันอีกเช่นเคยนะครับการเดินทางวันนี้จากลิวสตอมนะครับมาที่คริสเตนซุน394 กิโลเมตรครับ เดินทางค่อนข้างไกลนะครับทางด้านของการเดินทางในวันนี้ครับตารางคะแนนกันหน่อยครับลิวสตอมจ่าฝูงนะครับ12 นัด 27 คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ 13 ลูกนะครับอันดับ 2 ก็เป็นโมนะครับถ้าคริสเตนซุน เอาชนะลิวสตอมได้แล้วโมเอาชนะทางด้านของอาเลซุนได้ครับ โมเอาชนะทางด้านของฮาคามได้นะครับ โมขึ้นอันดับ1ทันทีนะครับเพราะว่าโมเนี่ยแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับผมคริสเตียนซุนครับอยู่อันดับบ๊วยเลยครับ9นัดเองนะครับมี1คะแนนเท่านั้นนะครับประตูได้เสียลบถึง13ลูกนะครับก็ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกันต่อไปนะครับทางด้านของคริสเตียนซุนในวันนี้ครับราคาจะแปลกหน่อยนะครับครึ่งควบลูกนะครับล่อตาล่อใจนักลงทุนเหลือเกินนะครับสำหรับคู่แรกของเราวันนี้ สถิติครับผลงาน6นัดหลังที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนเลยเพิ่งบุกไปเยือนทางด้านของโรเซนบอกแพ้มา3-1นะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะทางด้านของสตินเฮมได้นะครับ ในบอลถ้วยครับ3-1เปิดบ้านครับแพ้โบโดกลิมไปนะครับ2-0ไปเยือนโหมดนะครับไปเยือนโมนะครับแพ้มา 2-1 ครับแพ้สตอมก็เซตครับในบ้านเนี่ย 3-0 เอาชนะทางด้านของเซนาดาว ได้นะครับในบอลถ้วยครับ4-1ครับ ทางด้านของผู้มาเยือนบ้างครับ ลิวสตอมเพิ่งเอาชนะทางด้านของอาเลซุนมาได้ในบ้านในบอลถ้วย1-0ก่อนหน้านั้นไปเยือนสตอมก็เซตแพ้มา 3-0 ที่เหลือชนะนะครับถึง3นัดแพ้เสมอ2นัดนะครับ6นัดที่ผ่านมาลิวสตอมแพ้1นัดนะครับเอาชนะทางด้านของ จังเกเลนได้นะครับ2-1เอาชนะโรเซนบอกได้ในบ้าน 3-1 ในบอลลีกครับเสมอทอมโซ่ครับ2-2ชนะวาเลเรนกาครับ2-0นะครับ ในบอลลีกผลงานค่อนข้างดีครับทางด้านของลิวสตอมในปีนี้ครับลุ้นแชมป์กันเลยครับ ผลงานในบ้านของคริสเตียนซุนครับ4นัดที่ผ่านมาแพ้อยู่3นัดเก็บได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเพิ่งแพ้ให้กับโบโดกิมครับแบบไร้สกอร์ 2-0 แพ้สตอมโกเซตยิงไม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็แพ้ไป 3-0 เสมอกับฮาคามครับ 2-2 แพ้ให้กับชาร์ปบอกไป2-3ครับผลงานยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับทางด้านของคริสเตียนซุนทางด้านของลิวสตอมครับเพิ่งสะดุดแพ้สตอมกอสเซตมา3-0ชนะ จังเกเลนในบอลถ้วยครับ 2-1 นะครับนับเฉพาะเกมเยือนเสมอทอมโซ่ 2-2 ครับชนะ แซนเดฟยอร์ดนะครับ 4-1 เสมอโบโดกลิม 1-1 ในบอลลีกนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของ ไอวอสไปได้นะครับ7-0นะครับ ก็ฟอร์มยังดีอยู่ครับทางด้านของลิวสตอมเกมรุกน่ากลัวมากๆครับจ่าฝูงปีนี้ของ บอลลีกนอร์เวย์นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของผู้มาเยือนครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกนะครับราคาเปิดแบบนี้อาจจะขยับขึ้นได้นะครับเพราะว่าจ่าฝูงเจอทีมบ๊วยครับบ๊วยจะติดคอหรือไม่นะครับจากสถิติที่ดูไว้ ทางด้านของการพบกันเนี่ย ค่อนข้างฝืดครับ3นัดหลังที่ผ่านมาครับมีนัดเดียวที่ทะลุนะครับในบ้านของคริสเตียนซุนชนะได้ไปถึง5-2ที่เหลือเนี่ยสกอร์เนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับสกอร์สูงต่ำของคู่นี้นะครับไปดูกันนิดนึงครับ 1.5 ผ่านทั้งคู่ครับ 2.5 ผ่านทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้อยู่ที่ประมาณ 3 ลูกเลยนะครับ ถ้ายิงกันนะครับ ลิวสตอมเกมรุกดุดันครับ บุกอัดเข้าใส่อย่างแน่นอนครับ เจอทีมบ๊วยแบบนี้นะครับ 9 นัดเก็บได้แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างคริสเตียนซุนนะครับ อาจจะมีปัญหาภายในด้วยนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับลิวสตอมจ่าฝูงต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ตามฟอร์มแล้วนะครับ ถือว่าทางด้านของลิวสตอมครับอยู่ในฟอร์มที่กำลังดีนะครับ แต่ทางด้านของคริสเตียนซุนกับลิวสตอมเจอกันทีไรเสร็จคริสเตียนซุนตลอดนะครับ แต่เหล่าร้อยหลามองว่าฟอร์มแบบนี้ครับ ลิวสตอมเอาชนะได้ไม่ยากครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้คู่แรกของเรานะครับ ให้ต่อที่ลิวสตอมครับครึ่งควบลูกครับในคู่แรกของเราครับ ไปต่อที่คู่ที่ 2 ครับ ที่บิสเคบี้นะครับอารีนาอุณหภูมิ 16 องศาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยครับ 5 ทุ่มเช่นกันครับฮาคามครับเปิดบ้านรับการเยือนของทีมจอมโหดอย่างโมนะครับ ขวัญใจรถแห่คนไทยอีกทีมหนึ่งครับของลีกนี้นะครับลีกนอร์เวย์นี้ครับทางด้านของโมนะครับ สื่อต่างประเทศให้โมชนะไป2-1นะครับต้องไปดูกันหน่อยครับทางด้านของคู่นี้ครับสถิติครับ เป็นเอกฉันท์นะครับ6ครั้งเนี่ยโมชนะได้4ครั้งเสมอกัน1ครั้งฮาคามชนะได้1ครั้งนะครับล่าสุดก็ชนะได้นะครับในบอลถ้วย3-2ในบ้านของโมก่อนหน้านั้นโมมาเยือนนะครับชนะได้ 1-0 ปี 2008 นะครับชนะได้ 2-0 ในบ้านของโมครับปี 2007 ก็เป็นทางด้านของโมชนะได้ 2-0 เช่นเดียวกันแล้วก็ปี 2007 ครับฮาคามบุกไปเยือนโมชนะมาได้2-0นะครับเป็นครั้งเดียวใน6นัดหลังที่ฮาคามชนะได้แล้วก็ปี 2010ปี 2006 ครับ เสมอกันนะครับ1-1ครับคู่นี้เจอกันมาหมายปั้นมือกันมาตั้งแต่ลีก 2 เลยนะครับนอร์เวย์ลีกา 2 ครับการเดินทางวันนี้ครับจากโมมาที่ฮาม่านะครับ อุณหภูมิ ขอโทษทีครับจากโมนะครับเดินทางมาที่ฮาม่าครับ300 กิโลเมตรครับการเดินทางวันนี้ระยะทางนะครับ ตารางคะแนนครับทางด้านของโมครับอยู่อันดับ2ครับ11 นัด 25 คะแนนประตูเสียบวกอยู่ 11 ลูกทางด้านของฮาคามครับไม่มีประตูเสียนะครับ11 นัดเช่นกันนะครับ15 คะแนนตามหลังโมอยู่ 10 แต้ม คะแนนค่อนข้างห่างนะครับแล้วก็ประตูได้เสียในบวกอยู่ 3 ลูกอยู่ทางด้านค่อนท้ายตารางอยู่อันดับ 10 ครับทางด้านของฮาคามผลงานครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนครับคู่นี้สุดมันแน่นอนครับดูจากสถิติแล้วครับฮาคามชนะชาร์ปบอก 0-8 ได้3-2ก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของอีเวลัมนะครับชนะได้ 3-1 ในบอลถ้วยชนะของเจฟได้ไปนะครับ2-1นะครับแพ้ออสบีเคครับ2-1เสมอกับไวกิ้ง1-1แล้วก็เสมอกับโรเซนบอกในบ้าน1-1ครับทางด้านของโมครับ6นัดหลังฟอร์มสุดยอดนะครับ6นัดไม่แพ้ใครเลยครับชนะรวด6นัดมาแล้วนะครับบอลถ้วย2นัดนะครับชนะทางด้านของ เอ็นโวกไปได้นะครับ4-1 ก่อนหน้านั้นชนะทางด้านของเบสแวกไปได้ครับ4-2 ในบอลลีกครับชนะออสบีเค 2-1 ชนะโบโดกิม 3-1 ชนะชาบอก 08 2-1 ชนะทางด้านของคริสเตนซุนครับ2-1 โดยครึ่งแรกเนี่ย นำก่อนด้วยนะครับ2-0 นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านครับนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ6นัดหลังเนี่ยชนะ2เสมอ3ครับแพ้1นัดนะครับล่าสุดก็ชนะชาบอกได้ครับ3-2 ในบ้านแข็งแกร่งนะครับทางด้านของฮาคาม ก่อนหน้านั้นนะครับ แพ้ให้กับออสบีเค 2-1 ครับ เสมอโรเซนบอกได้1-1 เสมออาเลซุนครับ0-0 ชนะ แซนเดฟยอดไปนะครับ3-0 เสมอริวสตอม2-2 ครับทางด้านของโมดทางด้านของโมนะครับ โม 6 นัดหลังเกมเยือนก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ6นัดเนี่ยชนะรวดนะครับยิงกระจายนะครับชนะเอ็นโวตไปได้ครับ4-1 ชนะ เบสแวกไปได้4-2 ชนะออสบีแค 2-1 ครับชนะชาร์ปบอก 08 2-1 ชนะทางด้านของ เฮสไปได้ครับ2-0 แล้วก็ชนะทางด้านของอาเลซุนในลีกนะครับ2-0 6 ด้านหลังเสียแค่4ประตูเท่านั้นครับแต่ยิงได้เยอะมากครับทางด้านของโมในการเป็นทีมเยือนนะครับสกอร์สูงต่ำครับคู่นี้นู่นเลยครับไปดูกันทางด้านที่ 2.5 ครับผ่านกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ 3.5 ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ3ลูกครับถ้าเจอกันครับ คู่นี้ครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของโมนะครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับราคาน่ารักน่าลุ้นอีกแล้วครับกับฮาคามเจ้าบ้านผลงานดีมา3นัดแล้วนะครับเอาชนะ คู่แข่งมาได้3นัดติดแล้วนะครับทางด้านของโมนะครับสถิติยัง6นัดหลังเนี่ยชนะรวดนะครับก็ต้องดูครับว่าวันนี้ใครจะหยุดใครนะครับในบ้านของฮาคาม แฟนบอลหนาแน่นอนครับเจอทีมใหญ่แบบนี้ครับในประเทศนะครับโมนะครับฟอร์มค่อนข้างดีครับอยู่อันดับ2ถ้าชนะนัดนี้มีลุ้นแชมป์นะครับ ขึ้นไปเป็นทางด้านของจ่าฝูงแทนนะครับถ้าชนะนัดนี้นะครับ จะนำทางด้านของ ริวสตอมอยู่1แต้มครับถ้าริวสตอมแพ้นัดนี้นะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดนะครับทางด้านของโมคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับโมต่อที่ครึ่งครบลูกราคาอาจจะไหลขึ้นนะครับ แต่ก็ยังหมายมั่นปั้นมือไว้ครับว่าโมนัดนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับแล้วก็ เอาชนะทางด้านของฮาคามได้นะครับสกอร์ห่างนั้นน่ะ2ลูกอาจจะมีครับเพราะว่ายิงเนี่ยค่อนข้างจะยิงเยอะนะครับทางด้านของโมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่โมครับครึ่งควบลูกครับในคู่ที่2ของเราครับผม แต่ตอนที่คู่ที่3ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ5ทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับที่ Color Line Stadium นะครับอุณหภูมิ15องศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่เจอกันในวันนี้ครับ สื่อต่างประเทศให้ทางด้านของทีมเยือนอย่างสตอมก็อตเซตนะครับ ชนะที่3-1ครับอาเลซุนเจ้าบ้านวันนี้จะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับเป็นอีกทีมหนึ่งเช่นกันนะครับที่ เป็นขวัญใจของแฟนบอลชาวไทยนะครับประชาชนคนรถแห่อีกเช่นเคยครับคู่นี้เจอมา6ครั้งครับเสมอกัน2ครั้งอาเลซุนชนะได้2ครั้งสตอมก็อตเซตชนะได้2ครั้งครับเท่ากันอยู่ใน6นัดหลังที่ผ่านมาครับ ล่าสุดก็เป็นทางด้านของสตอมก็อตเซตบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้4-1นะครับปี 2020 นะครับย้อนไปไกลหน่อยครับก่อนหน้านั้นเสมอกันนะครับในบ้านของสตอมก็อตเซต1-1อาเลซุนชนะได้ในปี 2017 ครับ 4-1 เสมอกันนะครับในปี 2017 1-1 ปี 2016 เป็นทางด้านของอาเลซุนชนะได้ 4-2 แล้วก็สตอมก็อตเซตชนะได้ในบ้านนะครับ4-2 เรียกกันว่าคู่นี้ครับบ้านใครบ้านมันนะครับ เต็มที่ก็เสมอกันนะครับจากดามเมนนะครับมาที่อาเลซุน373 กิโลเมตรการเดินทางครับค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับสตอมก็เสร็จตารางคะแนนครับ อยู่อันดับ4ครับ12นัด20คะแนนประตูได้เสียไม่บวกไม่ลบครับอยู่ที่0ลูกยิงได้20เสีย20นะครับถ้านัดนี้มีแต้มนะครับขยับเทียบเคียงกับไวกิ้งนะครับ ถ้าชนะนะครับขึ้นไปแทนที่อันดับ3ไปลุ้นทางด้านของโควต้าของแชมเปี้ยนส์ลีก qualify นะครับ อาเลซุนกันต่อครับเจ้าบ้านครับอยู่อันดับ9 12นัด16คะแนนประตูได้เสียลบอยู่3ลูกนะครับตามหลังคะแนนทางด้านของสตอมก็เสร็จอยู่แค่4คะแนนเท่านั้น อันดับถึงจะต่างกันมากนะครับแต่คะแนนเนี่ยเบียดบี้ไล่ลี่สูสีกันเลยนะครับไล่บี้สูสีกันเลยครับ ผลงานครับทางด้านของอาเลซุนก่อนครับเยือนมา3นัดติดแล้วนะครับแพ้ไปถึง2นัดนะครับล่าสุดบอลถ้วยเจองานหนักครับลิวสตอมแพ้ไปนะครับ ทางด้านของอาเลซุนแพ้1-0ก่อนหน้านั้นเจองานหนักอีกเช่นเคยครับ เจอโบโดกิมครับโดนอัดมาอีก 2-0 นะครับอาเลซุนชนะโหดได้นะครับ3-0ในบอลถ้วยแล้วก็เสมอกับวาเลเรนกาครับ2-2ไปเยือนทางด้านของอัลเกซุนนะครับเสมอมา 2-2 เช่นเดียวกันแล้วก็เปิดบ้านรับการเยือนของเจฟนะครับ2-1ที่ชนะครับในบอลลีกนะครับผมทางด้านของสตอมกอสเซตครับล่าสุดฟอร์มสุดยอดนะครับเอาชนะทางด้านของจ่าฝูงอย่างลิวสตอมได้ถึง3-0ครับก่อนหน้านั้นครับไปเยือนลิงก์นะครับเสมอในบอลถ้วยครับ1-1นะครับ แพ้ชาร์ปบอกถึง 5-1 นะครับฟอร์มหลุดก็มีนะครับทางด้านของสตอมกอสเซต ชนะทางด้านของไวกิ้ง FK ครับ3-2เสมอโบโดกิม 2-2 ในการไปเยือนชนะวาเลเรนกาครับ3-2ครับในการเป็นเจ้าบ้าน6นัดหลังของ ทีมเยือนนะครับสตอมกอสเซตชนะ3เสมอ2แพ้1ครับ เสียสูสีกันมากครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทางด้านของอาริซุนครับนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับเพิ่งเสมอกับวาเลเรนกามาครับ2-2ในบอลลีกก่อนหน้านั้นชนะ FK เจอไปครับ 2-1 แพ้โมนะครับ 2-0 เสมอทอมโซ่ 2-2 ชนะทางด้านของคริสเตียนซุนได้ครับ1-0ใครมาบ้านอาริซุนช่วงนี้งานไม่ ง่ายนะครับ เรียกเลยว่างานหนักอีกเช่นเคยครับทางด้านของอาเลซุนในปีนี้ครับทางด้านของสตอมก็เซตครับ6นัดหลังเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะ2เสมอ3แล้วก็แพ้1นัดนะครับแพ้เสมอเนี่ยเสมอถึง3นัดบอลถ้วยก็เสมอมานะครับเสมอลิ้นมา1-1ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทางด้านของชาบอกแพ้มา 5-1 ในบอลลีกครับบอลลีกก็เสมอกับโบโดกิม 2-2 ชนะ โฮนฟอสนะครับ4-2บอลถ้วยครับแล้วก็ชนะทางด้านของคริสเซนซุนได้ครับ3-0เสมอกับไวกิ้ง FK แบบไร้สกอร์ครับ 0-0 นะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้ครับ 2.5 ผ่านทั้งคู่นะครับก็ยังมีลุ้นที่ 2.5 อยู่นะครับสำหรับคู่นี้3ลูกน่าจะมีนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของอาลีซุนเจ้าบ้านนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะครับเจ้าบ้านต่อเปิดราคาที่เสมอนะครับเจอกับสตอมก็อตเซตช่วงนี้ฟอร์มผีเข้าผีออกครับถ้าวันไหนผีเข้าเนี่ยเล่นโคตรดีครับ จ่าฝูงก็ถล่มมาแล้วนะครับ เหลาร้อยหลาครับมองว่าครับอาริซุนในบ้านได้เปรียบเสียงเชียร์ครับแล้วก็ถึงอันดับจะต่างกันมากแต่คะแนนขึ้น scoreboard เนี่ยใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่อาริซุนครับราคาเสมอครับผมในคู่ที่3ของเราครับไปต่อที่คู่ที่4ครับชาร์ปบอก08เปิดบ้านรับการเยือนของซามเดฟยอร์ดนะครับ5ทุ่มตรงเช่นเดียวกันเป็นอีกคู่หนึ่งที่เตะ5ทุ่มนะครับที่ชาร์ปบอกสตาดิโอครับอุณหภูมิ 18 องศามีอุปกรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ คล้ายๆกับ3คู่ที่ผ่านมาครับสื่อต่างประเทศให้ทางด้านของทีมเยือนครับ ชนะที่2-1นะครับไม่รู้เอาเหตุผลไหนมาทำร้ายชาร์ปบอกผมนะครับ คู่นี้จะมา6ครั้งครับสถิติชาร์ปบอกเหนือกว่าครับ3นัดนะครับที่ชนะเสมอกัน2นัด ซานเดฟยอดชนะได้1นัดเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของชาร์ปบอก08ครับปีที่แล้วชนะได้ถึง5-0ก่อนหน้านั้นซานเดฟยอนครับชนะได้ในบ้านครับ 2-0 เสมอกันในบ้านของชาร์ปบอก 0-0 ครับชาร์ปบอกบุกไปเยือนปี 2020 ชนะมาได้ 3-0 ปี 2020 เช่นเดียวกันนะครับในบอลถ้วยครับชนะได้3-1ทางด้านของชาร์ปบอกชนะนะครับแล้วก็เสมอกันในปี 2018 ครับ1-1ครับ การเดินทางครับจากซามเดฟยอดนะครับมาที่ชาร์ปบอกแค่55 กิโลเมตรเท่านั้นเองการเดินทางไม่มีอุปสรรคนะครับมีอุปสรรคเพียงแค่ฝนเท่านั้นนะครับ คู่นี้ครับตารางคะแนนเนี่ยเป็นชาร์ปบอกนะครับอยู่อันดับ8นะครับซามเดฟยอดอยู่อันดับ11นะครับ ชาร์ปบอก เป็นต่อนะครับที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ต้องไปดูทางด้านของผลงานกันต่อครับ ชาร์ปบอก08ครับล่าสุดเพิ่งแพ้มา2นัดติดแล้วนะครับแพ้ฮาคามา 3-2 ในการไปเยือนแพ้โมสนะครับมา 1-0 ชนะสตอมก็เสร็จ5-1เลยนะครับยิงเยอะมากครับแล้วก็ชนะทางด้านของเจิฟอีก5-0ครับ เรียกกันว่าฟอร์มต่างกันฟ้ากับเหวนะครับ เกมชนะกับเกมแพ้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับโมนะครับ2-1แพ้อาเลซุน2-1เช่นเดียวกันนะครับผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ6นัดหลังที่ผ่านมาทางด้านของเจ้าบ้านชาบอกทางด้านของซามเดสยอดนะครับ ล่าสุดเพิ่งเอาชนะทางด้านของเยเซนได้นะครับ2-1ในบอลถ้วยครับเสมอกับทอมโซ่ครับ2-2บอลลีกนะครับชนะทางด้านของฟลินต์ไปได้นะครับ5-1ในบอลถ้วย ชนะไวกิ้ง 2-1 ชนะออนบีเค 1-0 ครับแล้วก็ชนะแพ้ให้กับลิวซอมจ่าฝูงครับ4-1นะครับ ผลงานเนี่ยที่ดูผ่านๆมามีสกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นทางด้านของซานเดฟยอตนะครับทางด้านของชาบอกมีอยู่นัดเดียวเช่นกันครับที่สกอร์ต่ำนะครับ1ลูกนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านของชาร์ปบอกครับล่าสุดนะครับเพิ่งเอาชนะทางด้านของตอมก็เสร็จมาได้ 5-1 ก่อนหน้านั้นแพ้โม 2-1 แพ้อาริซุน 2-1 ชนะออสบีเค 1-0 เสมอโรเซนบอก1-1ครับแล้วก็แพ้กับไวกิ้งครับ1-0ชาร์ปบอกงานหนัก ผ่านพ้นผ่านไปแล้วนะครับวันนี้ต้องมาตั้งหน้าตั้งตาตั้งหลักกันใหม่นะครับทางด้านของซามเดฟยอตครับล่าสุดนะครับในบอลถ้วย นับเฉพาะเกมเยือนเพิ่งเอาชนะทางด้านของเยนเซ่นมาได้ครับ2-1ชนะฟลินต์นะครับ 5-1 เลยนะครับถึงชนะแต่ไม่ได้เก็บคลีนชีตนะครับชนะไวกิ้ง 2-1 ชนะออสบีเคครับ 1-0 นะครับนัดเดียวที่เก็บคลีนชีตได้ใน 6 นัดหลังครับ ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนโลเซนบอกโดนอัดมา3-0ครับแล้วก็ชนะทางด้านของเฮลเซนไปได้นะครับ4-1นะครับในบอลถ้วย ผลงานค่อนข้างดีครับทางด้านของซานเดฟยอตในการไปเยือนนะครับ คู่นี้สกอร์สูงต่ำนะครับสูง 1.5 ผ่านแน่นอน 2.5 ผ่านนะครับ 3.5 ยังต้องลุ้นอยู่นะครับคู่นี้อยู่ที่3ควบ3ครึ่งเลยครับถ้ายิงนะครับ ถ้าสกอร์สูงต่ำ 2.5 อาจจะใส่ได้นะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3ก็ยังพอไปได้นะครับ ในคู่นี้นะครับสกอร์สูงหมายมั่นปั้นมือไว้เลยนะครับเจอกันทีไรครับถล่มทลายกันทุกที คู่นี้ครับเป็นทางด้านของ ชาร์ปบอก 08 นะครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับกับซานเดฟยอตนะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองแล้วครับจากผลงานที่ผ่านมาสะดุดมา2นัดทางด้านของชาร์ปบอกได้เปรียบเสียงเชียร์เท่านั้นอุปสรรคก็มีทางด้านของฝนนะครับที่จะลงกันในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้รองที่ซานเดฟยอตครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่ที่4ของเราครับผม ไปตอนที่คู่สุดท้ายครับ เรือใบไวกิ้งครับเปิดบ้านรับการเยือนของโรเซนบอกนะครับตีหนึ่งนะครับคู่นี้เตะกันหลังสุดนะครับที่ SR Park SR Bank Arena ครับอุณหภูมิ 14 องศาครับไม่มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกแต่อย่างใดครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกัน2-2นะครับ คู่นี้ผลงานนะครับเจอมา 6 ครั้งเป็นทางด้านของไวกิ้งครับเซอร์ไพรส์นะครับชนะได้ถึง 3 นัดใน 6 นัดหลังที่ผ่านมาเสมอกัน 1 นัดโรเซนบอกชนะได้1ชนะได้ 2 นัดนะครับเรียกว่าช่วงนี้ฟอร์มหลุดนะครับ โรเซนบอกเมื่อก่อนลงทีไรชนะทุกทีนะครับทำตัวทำเงินเลยนะครับ ไวกิ้งครับกับโรเซนบอร์กเจอกันมาล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของไวกิ้งชนะได้3-1ก่อนหน้านั้นครับชนะโรเซนบอร์กได้ในบอลลีกครับ 2-1 ปีที่แล้วนะครับชนะไวกิ้งได้ถึงโรเซนบอร์กชนะไวกิ้งในบ้านนะครับได้ถึง5-0ครับก่อนหน้านั้นปี 2020 ไวกิ้งชนะได้ 3-0 ในบ้านนะครับโรเซนบอร์กในบ้านชนะได้3-0เสมอกันในปี 2019 ครับ2-2เรียกกันได้ว่าคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านชนะหมดเลยนะครับตารางคะแนนกันนิดนึงครับไวกิ้งอยู่อันดับ3ครับ13นัด21คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่7ลูกทางด้านของโรเซนบอร์กครับ11นัด17คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่5ลูกตามหลังทางด้านของไวกิ้งอยู่4คะแนนนะครับ ช่วงนี้ช่วงแรกคะแนนอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่กับฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันต่อที่ ฟอร์มกันต่อครับเจ้าบ้านครับเพิ่งไปเยือนอัลเกซุนมานะครับแพ้มาถึง4-2ในบอลลีกครับบอลถ้วยเอาชนะทางด้านของอัลเกซุนมาได้ครับ 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ซานเดฟยอดในบ้านครับ 2-1 ไปเยือนสตอมก็เซตก็แพ้มาอีก 3-2 นะครับเสมอฮาคาม 1-1 เสมอทอมโซ่ 1-1 นะครับ ที่เหลือเนี่ยเรียกกันว่า ฟอร์มไม่ดีครับช่วงนี้ฟอร์มหลุดทางด้านของ ไวกิ้งนะครับนักสู้ไวกิ้งของเรานะครับ ชนะ1นัดเสมอ2นัดแพ้3นัดใน6นัดหลังที่ลงสนามครับทางด้านของโรเซนบอกบ้างครับชนะมา2นัดติดแล้วนะครับสกอร์ห่าง2ลูกทั้ง2นัดครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะทางด้านของเซนเนสนะครับ2-0ชนะคริสเซนซุนในบอลลีกครับ 3-1 เสมอ ลาเวนเกอร์ครับ1-1ครับแล้วก็แพ้ให้กับลิวสตอมนะครับ3-1ชนะวาเลนกาครับ 4-0 แล้วก็เสมอกับทางด้านของอัลเกซุนมา3-3ครับผลงานนับเฉพาะในบ้านของไวกิ้งครับเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่แพ้ยากนะครับล่าสุดถึงจะแพ้ครับแพ้ให้กับซานเดฟยอต2-1แต่ก็ยิงได้ก่อนในครึ่งแรกครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับฮาคามา 1-1 ครับชนะเจฟมา3-0เสมอสตอมกอสเซตนะครับ0-0ชนะอัลเกซุน 5-1 ครับชนะโบโดกริม2-0ครับโรเซนบอกวันนี้ครับ ผลงานนับเฉพาะเกมเยือนนะครับเพิ่งชนะทางด้านของแซนเนสมานะครับ2-0เสมอกับลาเวนเกอร์ครับ1-1แพ้ลิวสตอม 3-1 ชนะวาเลนกาครับ4-0เสมอกับฮาคาม 1-1 ชนะทางด้านของเวอร์เดลนะครับ6-0ในบอลถ้วยนะครับก็ยังมีลุ้นอยู่ครับทางด้านของโรเซนบอกนะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้ครับไปดูกันนู่นเลยครับที่ 3.5 เลยครับเจ้าบ้านนะครับ 1.5 ผ่านนะครับที่ 80% 2.5 ผ่านที่ 60% นะครับทางด้านของทีมเยือน 2.5 ผ่านที่ 60% เช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านนะครับอย่างไวกิ้งเนี่ยเปิดราคาที่ครึ่งลูกนะครับ เปิดราคาที่ครึ่งลูกกับฟอร์มที่ต้องลงเตะในนัดนี้เจอกับทีมอากาศแบบนี้ครับโรเซนบอกเป็น ยักษ์หลับอีกทีมหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเหล่าร้อยหลาไม่ประมาทแน่นอนครับ ไวกิ้งฟอร์มดีเล่นในบ้าน โรเซนบอกก็ต้องการแต้มนะครับแต่ทางด้านของไวกิ้งครับต่อราคาที่ครึ่งลูกครับเหล่าร้อยหลา ช่วงนี้นะครับไวกิ้งกับโรเซนบอกเรียกกันได้ว่าบ้านใครบ้านมันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่ไวกิ้งครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอปอครับผม ครบจบทั้ง5คู่ครับสำหรับทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับที่ปิลิแกนนะครับ ตอนนี้ก็จะมาสรุปกันให้อีกทีครับ สรุปอีกทีครับคู่แรกครับให้ต่อที่ลิวสตอมนะครับ ครึ่งควบลูกครับจ่าฝูงวันนี้น่าจะบดอัดบูบี้ยุยี่เข้าไปนะครับแล้วก็ชนะมาได้เก็บ3แต้มได้ครับ คู่2ต่อที่โหมดครับครึ่งควบลูกเช่นเดียวกันครับคู่3ต่อที่อาเลซุนนะครับราคามันแปลกนะครับอยู่ดีบอลรองแล้วก็ไปเป็นบอลต่อนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับต่อที่อาเลซุนนะครับราคาเสมอครับคู่ที่4ครับต่อรองที่ซานเดฟยอดนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินครับซานเดฟยอดเสียยากนะครับแบ่งแต้มจากชาร์ปบอกได้แน่นอนครับรองที่ครึ่งควบลูกครับคู่สุดท้ายครับไวกิ้งนะครับเจอกับโรเซนบอกยักษ์หลับก็คงจะยังไม่ตื่นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไวกิ้งน่าจะกินขาดครับให้ต่อที่ไวกิ้งครับราคาครึ่งลูกครับผมครบจบทั้ง5คู่ครับทางด้านของวันนี้ครับเหล่าร้อยหลาครับขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับ แอดไลน์ทักทายกันมาได้ครับในไลน์แอดเหล่าร้อยหลาของเรานะครับช่องทางของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับ YouTube Channel นะครับ กดแจ้งเตือนกดติดตามกันด้วยนะครับผมท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราแบบนี้ทุกวันนะครับมีของดีๆให้ท่านทุกวันแบบนี้ครับกับเหล่าร้อยหลานะครับสำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรจะ บรรยายสาธยายต่อแล้วก็ขออนุญาตครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ